อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ชีวิต แล้วก็ชาวบ้านก็ได้รับความให้การชื่นชมเจ้าหน้าที่คนนี้นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ระดับผอ. C7 ของการประปานครหลวงครับคุณผู้ชมครับ เขาปั่นจักรยานไปที่ทำงาน แม้ว่าจะสวมชุดข้าราชการหรือว่าชุดขาวปกติก็ยังปั่นจักรยานไปทำงานครับ อยู่ไม่ไกลจากพวกเราครับคุณผู้ชมครับ และจักรยานคันโก้คันนี้ด้วย
โอ้จักรยานเท่ด้วย
โอ้ย
น
คลาสสิกนะ
ี่
ล้อหน้าใหญ่กว่าล้อหลังอ่ะ
โบกมือด้วยนะ นี่ชุดข้าราชการนะ
เออ
ชุดข้าราชการแต่ปั่นคล่องแคล่วเลยโอ้โหโอ้โห
นี่แหละครับ <laughs> อันนี้ปั่นโชว์หน่อยนะฮะว่าเวลามาทำงานอย่างนี้
ปั่นโชว์ เมื่อกี้ชู2 นิ้วด้วย
แล้วเก๋เลยทีเดียวนะครับ ทุกเช้าของทุกวันนะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านในตำบลไทรม้าที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีใกล้บ้านเรานี่แหละ
ค่ะ
ชินตากับภาพนี้ครับ นายภัสพลเจียมพานทอง หรือว่าผอ.ป้อมวัย 51 ปี เป็นนักคอมพิวเตอร์ 7 ของกองบริการแม่ข่าย สายงานเทคโนโลยีดิจิทัลการประปานครหลวงครับ ปั่นจักรยานคู่ใจคันนี้มาทำงานระยะทางไม่ไกลครับจากบ้าน 18 กิโลเมตร
โอ้โห
อันนี้ขามาขากลับก็อีก
อืม
18 กิโลขากลับ
โอ้โห
ไปกลับก็ 36 กิโลเมตรทำแบบนี้มาทุกวัน 5 ปีเต็มๆ และชุดนี่ไงชุดขาวปกติก็ปั่นได้ด้วยนี่
ชุดขาวผอ.ท่านก็ปั่นเหรอ
ถูกต้องฮะชุดข้าราชการก็ปั่นชุดขาวปกติแบบนี้ไปในงานพิธีก็ปั่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โอ้ คือชุดไม่เป็นอุปสรรคเลย
<laughs> ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
เราคิดว่าถ้าเราลดการใช้น้ำมันได้นะฮะอย่างปั่นจักรยานเนี่ยผมลดค่าใช้จ่ายไปได้เดือนละ10,000 กว่าบาทนะครับจริงๆซื้อจักรยานคันหนึ่งแค่หลักพันเราปั่นไม่ต้องเป็นหรูแบบผมหรืออะไรเงี้ยครับมันเริ่มค่อยๆปั่นวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวมันจะชินเป็นนิสัยครับทำติดต่อกันสักเดือนหนึ่งคุณก็ปั่นได้ทุกวันแล้วครับเราออกเช้านิดนึงเราก็ถึงก่อนนะฮะไม่สร้างมลภาวะไม่สร้างมลพิษนะครับแล้วก็ฝากรถยนต์นิดนึงครับให้ทางจักรยานบ้างนะครับ
<laughs> ฝากรถยนต์ให้ทางจักรยานหน่อยนะ
ฝากหน่อยนะคล้ายๆอยากจะฝากร้านเลยฝากหน่อยนะ
แต่เมื่อกี้ ผอ.ป้อมบอกว่าอะไร
ค่ะ
เราไปถึงก่อนด้วยนะ18 กิโลเรายังมาถึงก่อนเขาเลยอ่ะเพราะว่าปั่นจนเป็นปกติแล้วนะครับนอกจากจะปั่นไปทำงานแล้วช่วงพักเที่ยงเอ้าผอ.ป้อมบอกว่ารับอาสาเลย
ค่ะ ปั่นอีกเหรอ
ปั่นไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้กับเพื่อนร่วมงานด้วย
โอ้ ผอ.
เพราะว่าอะไรไม่ต้องเอารถออกไปเอารถออกไปก็ไปหาที่จอดกว่าจะซื้อกว่าจะจอดกว่าจะกลับมาโอ้ใช้เวลานานปั่นจักรยานไปแป๊บเดียวถึงแล้วก็
อืม ค่ะ
นี่ครับลดมลพิษไปได้ด้วยผอ.ป้อมก็ยอมรับนะครับว่าหลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าดูจากจักรยานเนี่ย
ยังกำลังจะถามเลยค่ะ เป็นห่วง
อาจจะปลอดภัยไหมแบบนี้ปั่นไปตามปกติผอ.ป้อมบอกว่าปลอดภัยตนเองปั่นอยู่ในเลนจักรยานตลอดเวลาไม่เคยลงถนนใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะฝากเชิญชวนนะครับให้คุณผู้ชมลองมาหันปั่นจักรยานดูครับยุคน้ำมันแพงแบบนี้อากาศก็เป็นวิกฤตนะครับมาปั่นจักรยาน save เงินในกระเป๋าผอ.ป้อมบอก save เป็นหมื่นต่อเดือนนะแล้วก็ยังช่วยรักโลกไปในตัวด้วยนะครับอ่ะนี่คือตัวอย่างดีๆนะครับนะว่าจะเป็นระดับ C7 ระดับผู้อำนวยการแล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบสมถะและได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ในชีวิตเราเจอใคร ที่เป็นตัวอย่างของสังคมก็ส่งมาบอกกันได้ครับ Facebook Fanpage Mono News นะครับหรือว่าจะสแกน QR Code ของเราขึ้นหน้าจอตรงนี้แล้วนะครับ Good Morning Thailand ครับ
ครับ สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยของผอ.ป้อมก็คือสุขภาพเลยนะ
สุขภาพดีแน่ๆ
30 กว่าโลนะ
ครับ
เนาะ
36 โลนะวันหนึ่งทุกวันเนี่ยต่อเนื่องมา
โอ้ ดีนะน่าชื่นชมเราพวกเราก็น่าจะลองบ้างนะ
ลองไหม
ลองนะต้องลองบ้าง
เริ่มก่อน
ถ้าออกจากบ้านตีอะไรเนี่ยก็จะมาถึงทันข่าวเช้า